สิบครั้งคนลาวไม่ได้เกลียดคนไทยนะจ๊ะ คำพูดที่ว่าคนลาวอ่ะคนลาวเป็นเพื่อนเวียดนาม คนลาวรักเวียดนาม คนลาวชอบเวียดนาม มึงเขาชอบไทยมากกว่าเวียดนามทุกคน สิ่งเดียวที่เขาพูดไม่ได้คือ เขาด่ารัฐบาลเขาไม่ได้เหมือนเราเกลียดไทย คนลาวไม่เรียกว่าไทยเป็นเมืองพี่เมืองน้อง คนที่ไม่ได้เรียกว่าไทยเป็นเมืองพี่เมืองน้องคือ รัฐบาลจ้ะรัฐถึงรัฐบาลจะปลูกฝังให้คนลาวชอบเวียดนามขนาดไหนแก แต่คนลาวส่วนมากก็ยังชอบคนไทย
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับตีอีกแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งมีมีคลิปคลิปหนึ่งที่ตีอยากเอามานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันเนาะซึ่งทุกคนจะมีความคิดความเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปนะ ซึ่งคลิปคลิปนี้ตีบอกได้เลย ได้ใจตีไปเต็มร้อยเลยนะคะ ทุกคนและก็ได้ใจคนลาวไปหลายๆคนแบบเต็มร้อยไปเลย เป็นเป็นเรื่องราวที่แบบว่าคนลาวเองพูดไม่ได้คนไทยพูดแทนเลยนะคะ ทุกคนบอกได้เลยหนุ่มไทยคนนี้น่ารักมากหนุ่มไทยคนนี้ได้ใจสาวลาวไปเต็มร้อยเลยนะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ อ่าเป็นเรื่องราวที่แบบ เออ อย่างน้อยก็ยังมีคนไทยคนหนึ่งนะคะที่ อ่าคนไทยคนหนึ่งนะคะที่ได้ออกมาพูดถึงในมุมมองที่คนลาวเองนะคะ มองคนไทยหรือว่ามองประเทศไทยในมุมมองของคนลาวหลายๆคนนะคะ จากประสบการณ์ที่หนุ่มไทยได้ไปเที่ยวลาวไปดูคลิปแล้วมีความคิดความเห็นยังไง พี่ๆ เอฟ ซี สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะคะ แต่บอกได้เลยหนุ่มไทยคนนี้ได้ใจไปเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะคะ อ่าก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะ เพื่อจะได้แบบนำ เรื่องราวดีๆนี้ไปเสนอแล้วก็ไปเผยแผ่ต่อนะคะ ขออนุญาตเจ้าของคลิปแล้วก็เจ้าของช่องด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ
เข้าประเทศลาวเกินสิบครั้ง คนลาวไม่ได้เกลียดคนไทยนะจ๊ะ คำพูดที่ว่าคนลาวอ่ะคนลาวเป็นเพื่อนเวียดนาม คนลาวรักเวียดนาม คนลาวชอบเวียดนาม มึงเขาชอบไทยมากกว่าเวียดนามทุกคน สิ่งเดียวที่เขาพูดไม่ได้คือ เขาด่ารัฐบาลเขาไม่ได้เหมือนเรา เขาไม่สามารถที่จะไปด่ารัฐบาลเขาได้ ถ้าเขาด่าได้คือนู่น โกคุกจ้ะ สิ่งที่คนไทยอาจจะเข้าใจผิดคือ คนลาวเกลียดไทย คนลาวไม่เรียกว่าไทยเป็นเมืองพี่เมืองน้อง คนที่ไม่ได้เรียกว่าไทยเป็นเมืองพี่เมืองน้องคือ รัฐบาลจ้ะ รัฐบาลของเราเอง เอาจริงๆ คนไทยก็รู้ใช่ปะว่ารัฐบาลของเราไม่ได้ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยแบบเต็มใบ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยเลยก็ได้ ด้วยความที่รัฐบาลลาวถูกสร้างหรือว่าถูกกระชับมิตรกับเวียดนามโดยระบอบคอมมิวนิสต์มา ถึงรัฐบาลจะปลูกฝังให้คนลาวชอบเวียดนามขนาดไหนแก แต่คนลาวส่วนมากก็ยังชอบคนไทยอยู่ หรือถ้าใครไม่เชื่อลองไปเที่ยวลาวดูแล้วถามคนลาวว่าชอบประเทศไทยหรือว่าประเทศเวียดนามมากกว่ากัน แล้วดูว่าคนลาวจะตอบอะไร แต่แกอย่าไปถามรัฐบาลของเขาแล้วล่ะ
ทุกคนในคลิปที่หนุ่มไทยคนนี้พูดนะคะ มันเป็นตัวแทนให้กับคนลาวหลายๆ คนที่จะระบายความรู้สึกภายในใจออกมาแทนคนลาว จากที่ได้ไปเที่ยวลาวแล้วเขาได้สัมผัสถึงความกับคนลาวอย่างแท้จริงนะคะ เขา ได้ถ่ายทอดถึงความรู้สึกที่เขาได้ไป สัมผัสและความรู้สึกที่เขารับรู้มาเพื่อ คนลาวหลายๆ คนบอกตามตรงคือพูดไม่ได้เขาเลยพูดแทนคนลาวไปเลยเป็นแบบมันเป็นภาพที่กินใจคนลาวไปเลยนะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่าน้องคนนี้หรือว่าหนุ่มไทยคนนี้ได้ใจคนลาวหลายๆ คนถึงจะไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ทุกคนบอกตามตรงว่าถึงจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ได้ใจคนลาวไปเต็มร้อยนะคะ คนลาวที่ชื่นชอบคนไทยก็แล้วกันก็ถ้าจะให้พูดตามตรงอยู่ลาวนะคะ อยู่บ้านตีเอออยู่ฝั่งลาวก็จะบอกได้เลยว่าจะให้ ชอบคนไทยหมดไหม ไม่ได้ชอบคนไทยทั้งหมด และคนลาวนะคะชอบคนเวียดนามทั้งหมดไหมก็ไม่ได้ชอบคนเวียดนามทั้งหมดนะคะ ก็มีชื่นชอบบ้างและไม่ชื่นชอบบ้างอย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ ทุกคนคนลาวไม่ได้ชอบคนเวียดนามทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ว่าจะเกลียดคนไทยไปทั้งหมด ก็มีทั้งคนรักและก็มีทั้งคนเกลียดเนาะในมุมมองของหนุ่มไทยคนนี้ตีบอกได้เลย เป็นคำพูดที่กินใจคนลาวแบบ คนลาวที่ชื่นชอบคนไทย เป็นความรู้สึกที่คนลาวไม่สามารถระบายออกมาได้ อย่างที่น้องเขาพูด น้องเขาพูดถูก หมดทุกสิ่งทุกอย่าง คนไทยคนนี้บอกได้เลย พูดถูกทุกอย่างนะคะ เป็นเรื่องราวที่บางสิ่งบางอย่างที่คนลาวพูดไม่ได้ น้องเขาก็บอกแล้วบอกไปตามคลิปนั่นแหละค่ะ อย่างที่ในคลิปแหละ ก็เจออย่างที่น้องเขาพูดจริง ๆนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ หลายๆ คนหรือยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนที่ไม่สามารถพูดได้นะคะ เรื่องราวต่างๆ อย่างที่บอกเลยลาวก็ปกครองในในระบอบ ในรูปแบบหนึ่งนะคะ และไทยก็ปกครองในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งคนลาวเองไม่สามารถที่จะพูดได้หรือต่อว่า ในรูปแบบของคนลาว เพราะเราเพราะพวกเราเองอยู่ภายใต้ ระบอบกฎหมายของเขานะคะ คือเขาเป็นผู้กุมอำนาจ ผู้ใหญ่สุดเลยก็ว่าได้ เองจะมีกระบอกเสียงแบบไหน ถ้าคนที่พูดได้คือคนที่อยู่ อ่าอย่างเช่นยูทูบเบอร์อยู่นอกประเทศพูดได้นะคะ และ นอกประเทศแต่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ ประเทศไทยนี่ยังอยู่ภายใต้นะคะ กฎหมายลาว อยู่ภาย ปกครองได้เฉพาะคนลาวนะคะ ไม่ว่าคนลาวจะอยู่ไทยก็สามารถปกครองได้ แต่ว่าพูดคนที่พูดแรงได้อย่างที่พี่ๆทุกคนอาจจะเข้าไปเห็นในช่อง YouTube ของพี่คนนึงหรือว่าหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศซึ่งเป็นผู้ลี้ภัยนะคะ ข้ามแดนที่เข้าไปที่ไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ อันนั้นเพิ่นพูดได้นะคะ สามารถระบายออกมาได้พูดได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่สามารถได้นะคะ ซึ่งพวกเราเองนะคะ เป็นยูทูบเบอร์สามารถสื่อสารได้ไหม สื่อได้ก็ถึงจะสื่อได้แต่ให้อยู่ในขอบเขตและเขตในสิ่งที่เราทำได้แค่นั้นนะคะ ถ้าเราก้าวก่ายเรื่องบางอย่างเข้าไป อย่างที่น้องคนไทยคน อย่างที่หนุ่มไทยคนนี้พูดนั่นแหละค่ะ เจออย่างเดียวนะคะ หรือก็ หรือไม่งั้นก็ไปเที่ยว เขาเรียกว่าอะไร ไปเที่ยว อ่า หรือไม่นั้นก็ไปเที่ยว เขาเรียกว่าอะไร ไปเที่ยวฮ่องกงอะค่ะทุกคนเนาะ <laughs> ไปเที่ยวฮ่องกงทุกคนน่าจะรู้นะ หรือว่าจะหึบางครั้งก็หายตัวเงียบไปเฉยเลยนะคะ อันนี้ยูทูบเบอร์ลาวหลายๆคนจะรู้ดีนะคะ โดยเฉพาะทุกคนเห็นไหม ช่วงเขื่อนแตกนะคะ เขื่อนแตกอยู่ที่อะไร อ่า อยู่ที่ลาวช่วงหนึ่งอะ ทุกคนน่าจะเห็นนะ ยูทูบเบอร์ลาวหลายๆคน หรือว่าสาวปากเซคนหนึ่งนะคะ เมื่อไม่นานประมาณ สี่ห้า ปีหลังเนี่ยนะคะ ขนาดตัวอยู่ไทยยังมาเอาไปได้เลยนะคะ อันนั้นคือบางสิ่งบางอย่างที่คนลาวพูดไม่ได้ ยูทูบเบอร์ลาวก็พูดไม่ได้นะคะ ซึ่งน้องคนไทย ซึ่งหนุ่มไทยคนนี้พูดมาให้ทุกคนได้ฟัง เป็นเรื่องราวที่หลายคนบอกได้เลยว่าได้ใจคนลาวมากๆนะคะ ได้ใจไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ การที่น้องเขาได้ไปเที่ยวลาวมานะคะ น้องเขาได้มาระบายถึงความรู้สึกของคนลาวที่มีต่อคนไทยนะคะ และที่มีต่อเวียดนาม หรือจากการที่เขาได้ไปสัมผัสรู้สึกอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะ เขาก็ได้ระบายและได้อธิบายให้หลายๆคนได้ฟังนะคะ ก็อยากให้คนไทยหลายๆคนที่เข้าใจได้ได้ฟังคลิปนี้ และตีเองก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าคนไทยนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าคนลาวไม่ชอบคนไทย คนลาวเกลียดคนไทย คนลาวรักเวียดนามมากกว่าคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ ตีอยากให้มาเห็นคลิปนี้อย่างที่หนุ่มไทยเพิ่นพูดได้ไปสัมผัสกับตัวจริงมาแล้ว มันแตกต่างกับสิ่งที่คนไทยบางคนเข้าใจผิดนะคะ คนลาวไม่ได้เกลียดคนไทยทั้งหมด คนลาวมีทั้งผู้รักคนไทย มีทั้งผู้เกลียดคนไทยนะคะ อันนี้ตีก็บอกได้เลยว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนลาวมีทั้งคนรักคนไทยและคนเกลียดคนไทยนะคะ อันนี้คือตีไม่ได้ยุยงส่งเสริมว่าเออให้คนไทยคนลาวแตกแยก ไม่ได้ให้เป็นแบบนั้นนะคะ ก็คือพูดความจริงนะคะว่าคนลาวก็มีทั้งรักและก็เกลียด มีคนไทยก็เหมือนกันนะคะ มีทั้งคนเกลียดคนลาวและมีทั้งคนรักคนลาว มีทั้งคน ที่ถือว่าคนลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้อง คนลาวก็เหมือนกันนะคะ ถือว่าไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้องบางคนนะคะ บางคนอันนี้ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ ก็เหมือนกันนะล่ะค่ะทุกคนเนาะ คนลาวไม่ได้ถือเวียดนามทุกคนที่จะเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดปากหวานแล้วก็พูดตามความเป็นจริงที่มีนะคะ โอ้ย เอียงอีกเนาะลูกเอ้ย นั่นแหละค่ะทุกคนอยากให้เข้าใจนะคะ คนละคนไทยคนไหนนะคะ อันนี้ก็คือพูดถึงบางคนนะ ไม่ได้พูดทั้งหมดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน อันนี้ตีเองก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจเนาะ นั่นแหละอาจจะเข้าบางครั้งอาจจะมีคนเข้าใจผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ โอ้ยอย่าไปจับกล้องแม่เอียง เอียงไม่ใช่ที่จับ เนี่ยกวนอีกแล้ว คนไหนที่มีความคิดความเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับตีหน่อยนะคะ นานๆที่เจอกันครั้งหนึ่งนะคะ เป็นไงบ้าง โอ้ยตีบอกได้เลยไปเที่ยวอะไรเขาเรียกว่าไปเที่ยวงานผีตาโขนอยู่ที่จังหวัดเลยมานะ เหนื่อยมากนะคะทุกคน ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกทั้งร้อนทั้งเจอฝนนะคะ ที่สำคัญตีเกือบหาที่พักที่นอนไม่ได้นะระยะรัศมีเกือบร้อยมีร้อยกิโลเมตรอะทุกคนร้อยกิโลเมตร แทบจะไม่มีที่ว่างเลยนะคะ รีสอร์ทบ้านพัก เดี๋ยวจะมีคลิปเล่าประสบการณ์การเที่ยว อ่าเขาเรียกว่างานผีตาโขนจังหวัดเลยให้ฟังนะคะ ทุกคนว่าไปเจออะไรบ้างบ้างนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ทั้งขี่รถโอ้ยบอกได้เลยว่าเดี๋ยวตีจะเล่าให้ฟังฝากติดตามด้วยนะคะ ก็มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย